เมื่อวานดู การแถลงข่าวของกันจอมพลังทุกคนสังเกตไหมครับ สีหน้าสสไอซ์เนี่ยแบบโกรธจัดนะ โกรธว่าอะไร โกรธแค้นพิเศษ คำถามที่คาใจของคุณไอซ์ก็คือ กันจอมพลังโกหกทำไม โกหกเรื่องอะไรครับ สนิทกับคุณธรรมนัสทำไมบอกว่าไม่สนิท คุณไอซ์ครับ เขาเป็น ประชาชนธรรมดาทั่วไป เขาไม่ใช่เป็นนักการเมือง ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ เขาไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในพรรคไหนก็ตาม เขาไม่ใช่ ความสนิทสนมกับเขา กับใคร ก็ตาม หนักหัวคุณไอซ์ตรงไหนครับ คุณไอซ์ไปสนิทกับฝั่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพรรคส้มเนี่ยไปสนิทกับฝ่ายตรงข้ามผมเข้าใจได้ แต่เขาไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรคส้มด้วยซ้ำครับ จะมา และจะถามคำถามโง่ๆแบบเนี้ยอย่าถามเลยครับ อายพรรคตัวเองสิครับ คุณไอซ์ มาสม ที่ต้องไปนั่งตากแอร์เย็นๆในห้อง และโพสต์เท่ๆในเฟซตัวเองไปครับ หน้าที่ของสสมีแค่นี้แหละครับ ปล่อยให้ประชาชนต้องช่วยกันเองครับ อย่ายุ่งเลย คุณบุ๋ม เขาก็ทำบุญมานานแล้วนะเขาก็มีมูลนิธิมานานแล้วนะเขาช่วยเหลือประชาชนมานานแล้วนะแต่คุณไอซ์ไม่ไปยุ่งกับเขาเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกหรือเขาไม่ได้ไปสนิทสนมกับพรรคการเมืองคนไหนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามของคุณไอซ์ครับคุณไอซ์ก็ไม่กล้าไปยุ่งกับเขาเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาเอาคอขาดแน่ คุณบุ๋มเป็นคนตรงไปตรงมาแต่กันจอมพลัง อาจจะเกรงใจ ผู้ใหญ่บางคนหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าเอาคอขาดคุณไอซ์ครับแต่ผมบอกเลยนะคุณไอซ์ครับไร้สาระ ไปตั้งคำถามกับประชาชนธรรมดาทั่วไปว่าเขาสนิทกับนักการเมืองทำไมไร้สาระ เสือก
ฝาก ตรงนี้ ถึงพี่ณวัฒน์ก็ได้ ว่าพี่ คราวหน้าเนี่ย พี่จะ ตั้งคำถามกับใคร พี่ให้โอกาสเขาอธิบาย ให้เขาพูด ถ้าพี่ตั้งคำถามแล้วแต่พี่ไม่ให้โอกาสเขาพูดเนี่ยหรืออธิบายเนี่ยแต่พี่ต้องการแบบ คำตอบแค่นี้ มันบางทีมันไม่ได้ครับเขาต้อง ไล่กลับมาตรงนั้นนะ ถึงเขาจะอธิบายให้พี่ฟังได้ และอีกเรื่องหนึ่ง การทวงเงินบริจาค ตรงกลางสื่อแบบนี้ คือ โดยส่วนตัวผมอะ ผมไม่รู้ของคนอื่นนะ โดยส่วนตัวผมอะมองว่า มันไร้ค่าเลยจริงๆไอ้เงินห้าหมื่นที่พี่ไปบริจาคให้เนี่ย มันกลายเป็นเงินที่ไร้ค่า เป็นเงินที่ไร้ค่าครับ
กี้เชื่อว่าทุกคนรอคลิปนิกกี้อยู่ <laughs> พอเมื่อวานนิกกี้ โพสต์เกี่ยวกับ การบริจาคของบอสณวัฒน์นะคะ หลังจากนิกกี้โพสต์นะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะ ส่งข้อมูลมาบอกว่าโอเคบอสชี้แจงไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา ก็คือชี้แจงยอดบริจาค แล้วก็มีการชี้แจง เกี่ยวกับสลิปการโอนเงินไป แต่สิ่งที่นิกกี้ยังไม่เห็นหรืออาจจะทำแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะยังไม่ทำอันนี้ไม่ทราบนะคะ สิ่งที่ยังไม่เห็นคือการเปิด statement statement เลยว่าเออเริ่มต้นได้รับเท่าไหร่ สิ้นสุดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆหลักอีกเรื่องนึงที่นิกกี้ยังข้องใจอยู่ ยังข้องใจมากๆ คือทำไมต้องเปิดบริจาค เข้าบัญชีบริษัทมิสแกรนด์ทั้งที่ บอสก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ รู้กฎหมายเนาะว่าตามกฎหมายไทยแล้วนะพรบเรี่ยไรอ่ะควรจะต้องเป็นบัญชีเฉพาะกิจหรือมูลนิธินะคะอ่าถ้าเป็นบัญชีเฉพาะกิจก็ต้องเปิดปุ๊บเพื่ออะไรเพื่ออะไรและสิ้นสุดเมื่อไหร่ ก็คือเปิดปุ๊บมันจะ set zero เสร็จสิ้นสุดก็จะเห็นว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ปิดบัญชีไป อันนี้เป็นเป็นเป็นการเปิดเฉพาะกิจและการก่อนที่จะเปิดบริจาคบอสนะคะมีการขออนุญาตเรี่ยไรหรือไม่ อันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาให้ข้อมูลมาให้อันนี้นิกกี้ไม่ได้ตามเรื่องนี้เพียงแต่ว่า แฟนคลับนะคะหลายๆคนคอมเมนต์มาเยอะแยะเลยว่าอันเนี้ยถามบอสหน่อยซึ่งกี้ก็ไม่ได้เห็นเพราะว่าตอนที่บริจาคอะค่ะ โพสต์บริจาคอะโพสต์เปิดรับบริจาคมันโพสต์ใน เพจของเฟซเฟซของบอสเนาะแต่ตอนที่ชี้แจงในในของเพจอีกเพจหนึ่งอืมนะคะประมาณนี้ ก็ก็ขอบขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ออกมาชี้แจงตรงนี้แต่ยังไงก็มีสองสามประเด็นนะคะที่ที่ยังไม่ได้คำตอบ นะคะขอบคุณค่ะ